ข้อ 14 ค่ะ
Number 14. Is it possible to extend the deadline? A. The industry is expanding. B. You're probably right. C. Only if there's a good reason.
ข้อ 14 นะคะ โครงสร้างที่เขาถาม Is it possible to extend the deadline? เป็นไปได้ไหมนะคะ Is it possible ก็คือมีความเป็นไปได้ไหมที่จะ extend extend คือขยายนะคะ ยืด เพราะฉะนั้นก็คือมีความเป็นไปได้ไหมที่จะขยายหรือว่ายืดเส้นตายหรือว่ากำหนดออกไปนะคะ ดังนั้นเนี่ยมันเป็นการกึ่งกึ่งการขออนุญาตนะคะ ว่าเป็นไปได้หรือเปล่าที่จะเลื่อนหรือว่ากระทำอะไรสักอย่างเนาะ เพราะฉะนั้นในกรณีนี้คือจะขอยืดนะคะ เส้นตายออกไปได้ไหม ขอเลื่อนออกไปก่อนได้ไหมนะคะ ซึ่งคำตอบที่เขาคาดหวังมันก็น่าจะเป็น yes หรือ no นั่นเอง แต่ทีนี้บอกแล้วว่าเวลาเราเจอประเภท yes no question เนี่ย จะต้องดูดีๆว่าคำตอบที่เขาให้มาที่เป็นคำตอบที่ถูกต้องเนี่ยมันอาจจะไม่มีคำว่า yes หรืออาจจะไม่มีคำว่า no เลยก็ได้นะคะ อาจจะต้องดูบริบทที่เขาให้มาใน choice ก่อนเนาะ ทีนี้เขาถามว่าเลื่อนได้หรือไม่ได้นะคะ ข้อ A the industry is expanding expanding นะคะ ตัวนี้แปลว่า expand แปลว่าขยายค่ะ ขยายในกรณีที่เหมือนเป็นขยายแบบแผ่กระจายไปในวงกว้างนะคะ ในขณะที่extend เนี่ยมันในแง่ขยายออกแนวนามธรรมนะคะมากกว่า ในขณะที่ expand นี้ออกแนวลักษณะเหมือนมองเห็นภาพในลักษณะที่แผ่กระจายออกไปในวงกว้างนะคะลักษณะเหมือนแบบออกแนวเป็นรูปธรรมนิดหนึ่ง เช่นมีความเป็นเมืองที่มัน expand ออกไปนะคะ ที่มันแผ่กระจายออกไปนะคะ เราไม่สามารถ expand the deadline ออกไปได้ ไม่สามารถขยาย deadline แบบในแง่ที่หมายถึงว่าแผ่ออกไปรัศมีเป็นวงกลมนะคะสำหรับคำว่า expand นี่คือมันให้ sense เป็นแบบนั้นเนาะ ส่วน extend เนี่ยมันคือเป็นการยืดออกนะคะ ยืดออกในลักษณะที่ยืดยาวออกไปอ่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อย่างที่รู้กันทริคตัวหนึ่งคำศัพท์ที่เขาเอามาที่มันใกล้เคียงกันข้อนั้นมักจะไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้อง ข้อนี้คือเขาเอาคำว่า extend นะคะในโจทย์ แล้วก็คำว่า expand นะคะใน choice มาเหมือนเป็นตัวลวงเราเนาะ The industry is expanding industry ในที่นี้นะคะก็คืออุตสาหกรรมนะคะ มันกำลังมีการขยายตัว อุตสาหกรรมประเภทนี้เนี่ยมันมีการขยายตัวออกไปนะ ซึ่งขยายในที่นี้มันไม่ได้เหมือนขยายแบบเห็นภาพในการขยายแบบนั้นนะคะ มันอาจจะมีกำลังซื้อเพิ่มขึ้น มีการลงทุนเพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็คือถือเป็นการหรือธุรกิจที่มันเติบโตมากขึ้น มีการเพิ่มเงินลงทุน อันนี้ก็คือในลักษณะที่มัน expanding เนาะ ข้อ A เนี่ยไม่ใช่แล้วนะคะ แล้ว โดยเนื้อความก็คือไม่ใช่สิ่งที่เขาถามด้วยเนาะ ข้อ B ค่ะ you're probably right คุณอาจจะนะคะพูดถูก ซึ่งก็ไม่ได้ตอบคำถามใดๆที่เขาถามอีกนั่นแหละ เพราะว่าเขาถามเป็น yes no question นะคะ ว่าแบบทำได้หรือไม่ได้เนาะ แล้วก็เนื้อความที่เขาให้มา คุณน่าจะพูดถูกนะ ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับถามว่ามันเป็นไปได้ไหมที่จะขอยืดเส้นตายออกไปนะคะ ส่วนข้อ C only if there's good reasons โอเค ดูตรงนี้เราอาจจะเหมือนกับว่า เอ๊ะ มันก็ไม่ได้เป็น yes no นี่นา แต่ว่าโดยถ้าอ่านเนื้อความแล้วเนี่ยบอกว่านอกจากว่านะคะ นอกเสียจากว่านะคะ only if เนาะ หรือว่าถ้า if there's a good reason มีเหตุผลที่ดีนะคะ ซึ่งถ้ามีเหตุผลดีมันอาจจะ extend deadline ก็ได้ พูดง่ายๆก็คือเขาหมายถึงว่าเขาจะมาขอยืด deadline อ่ะถ้าจะมาขอยืดเส้นตายออกไปหรือยืดกำหนดออกไปอ่ะ ก็ต้องมีเหตุผลที่ดีนะ ดังนั้นแล้วถ้าดูจากเนื้อความเนี่ย ข้อ 14 เนี่ย ข้อ C เนี่ยเป็นคำตอบที่ถูกต้อง ดังนั้นแล้วค่ะ ตอบ C ค่ะ